สวัสดีค่ะ พบกับคิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์ดีๆที่นำเสนอเรื่องราวความคิดที่จะพาให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คิดดีชีวิตรุ่งพอดแคสต์นะครับพบกับผมมาร์ค กัมพล รัตนประทีปครับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ชื่อว่าเลิกโทษทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วชีวิตเราจะดีขึ้นครับ เคยเห็นคนแบบนี้บ้างไหมครับทำอะไรผิดพลาดอยู่เสมอ เรื่องที่ไม่น่าเกิดก็มาเกิดขัดแย้งกับคนรอบข้างไปหมดทำไมต้องเจอกับคนแบบนั้นเรื่องแบบนี้เหมือนจักรวาลแห่งความเลวร้ายนะครับได้ถาโถมมาที่คนคนเดียวเขาก็ได้แต่แอบบ่นในใจแบบหมดอาลัยกับชีวิตว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันซวยอย่างนี้วะ สุดท้ายนะครับหาคำตอบไม่ได้ก็เอาแต่โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษสามีโทษภรรยาโทษพ่อโทษแม่โทษลูกโทษโชคชะตาโทษลมโทษฟ้าโทษเวรโทษกรรมโทษมันไปได้ทั้งหมดเลยทุกอย่างบนโลกใบนี้ยกเว้นคนเดียวที่ไม่เคยโทษคือตัวของเขาเอง ถ้าสถานการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับตัวพวกคุณทุกๆคนนะครับผมอยากจะให้ลองหยุดคิดแล้วพิจารณาไปลึกๆเรื่อยๆ เราจะพบว่าตัวเรานั่นแหละครับคือต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดของชีวิตเราครับ มันอาจจะฟังดูแรงนะครับแล้วก็ยอมรับไม่ค่อยได้แต่มันคือเรื่องจริงครับ น่าเสียดายครับที่คนส่วนใหญ่พอเกิดปัญหาแบบนี้กับตัวเองเนี่ย มักจะไม่เคยกลับมามองตัวเองเลย ไม่กล้าจะยอมรับความจริงว่าไอ้ตัวเรานั่นแหละมันคือสาเหตุของปัญหา มันจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าถ้าคนคนนั้นเขาจะดึงดูดเรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นกลับมาหาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำจนช้ำ ก็เพราะว่า เหตุมันยังไม่ถูกแก้ไข ผลของมันก็จะยังคงอยู่เรื่อยไป เพราะผลทุกผลที่มันเกิดขึ้นมันมาจากเหตุนะครับวันนี้นะครับลองมามองตัวเองอย่างจริงจังนะครับแล้วก็กลับไปฟังเสียงสะท้อนของตัวเราที่มาจากคนอื่นหรือเสียงของสามัญสำนึกในใจของเราลึกๆว่าเฮ้ยเราอะผิดพลาดตรงไหน เรา ได้หยุดโทษทุกสิ่งที่เคยโทษหรือยังแล้วก็กลับเข้ามารับผิดชอบชีวิตตัวเองอย่างจริงๆจังๆเสียทีนะครับลองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นและเมื่อไหร่นะครับที่ต้นเหตุมันเปลี่ยน ผลลัพธ์ ในชีวิตของเรามันก็จะเปลี่ยนเมื่อนั้น แต่ถ้าเรายังโทษทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ไม่กลับมาดูตัวเองไม่กลับมาแก้ไขตัวเองนั่นก็เท่ากับว่าเราอยากจะเปลี่ยนแต่ผลลัพธ์แต่ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนที่เหตุเลยซึ่งมันย้อนแย้งกับกฎแห่งสัจธรรมนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุมาก่อนแล้วค่อยมีผลตามมา ลองดูนะครับลองเลิกโทษทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช้ประโยชน์ใหม่มาแทนว่าโอเค ฉันผิดเอง ฉันจะลองปรับปรุงแก้ไขด้วยการจุดๆๆก็คือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราอยากจะลงมือทำนะครับที่เป็นการแก้ไขไปที่เหตุ แล้วก็ลงมือทำตามที่พูดนั้น คุณจะพบเลยนะครับว่าไอ้ที่เราเคยบ่นว่าชีวิตมันซวยอย่างนี้ มันจะหายไปจนต้องประกาศหากันเลยทีเดียวนะครับว่าลองดูนะครับความซวยจะหายไปเมื่อเราเลิกโทษและเข้ามารับผิดชอบชีวิตของตัวเราเองคิดว่าเรื่องนี้คงจะให้แง่คิดอะไรกับพวกเราหลายๆคนนะครับ ก็พบกับคิดดีชีวิตรุ่งได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะครับสำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ